ครับผมประมุขพมาร รักในหลวงกลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้ได้เสื้อมาตัวหนึ่งครับจะเป็นเสื้อหนังนะครับ ผมได้ก็เลยจะมาขอพูดถึงสักหน่อยนะครับ กับเสื้อหนังตัวนี้ครับ เสื้อหนัง Kentum นะครับผม มาดูครับเป็นยังไงนะฮะมันจะเป็นอย่างนี้ข้างหลังเป็นอย่างนี้เนี่ยนะครับ เสื้อหนังตัวนี้ก็จะมีในส่วนของหลายไซส์นะครับผมนะฮะก็จุดเด่นเขาก็คือรอยปัก เนี่ยนะครับ รอยปักเนื่องจากคนทำชอบการ์ตูนเรื่องอีกามากนะฮะก็เลยเอาแนวคิดอีกามาด้วยนะครับ ด้านบนเห็นไหมฮะด้านบนอีกาก็จะหมายถึงที่ว่าอิสระเสรีไร้ขอบเขตนะครับผมหัวกะโหลกก็ถึงตัวตนของเรานะครับลูกตาที่หลุดออกมาก็หมายถึงว่ามุมมองที่หลุดออกมานะครับ มองนอกกรอบอะไรลักษณะนี้นะครับ ว่ากันไปนะฮะแล้วจะมีภาษาญี่ปุ่นด้วยคอนเซ็ปต์ก็มาจากการ์ตูนอีกาที่จะมีแก๊งอยู่ชื่อบุนโจเซนเซนนะครับผมว่าไปนะฮะเอาละมาดูในส่วนของตัวหนังเสื้อกันบ้างฮะก็จะเป็นหนังอย่างที่บอกนะครับรายละเอียดก็จะดีครับเพราะว่าจะมีกิ๊บมีไอตัวแต๊กๆเนี่ยเพียบเลยนะฮะไอ ตัวติดกับเขาเรียกหมุดสินะเนี่ยฮะหมุดเนี่ยบานเลยฮะมีให้คุณเลือกติดได้อย่างสนุกสนานนะครับผมติดไม่ถูกเลยทีเดียวอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว ติด เยอะไปหมดนะครับหมุดหมดนะครับผมแล้วก็ซิปนะฮะซิปกระเป๋าข้างกระเป๋าบนนะครับผมแล้วจะมีซิปในส่วนของด้านตรงนี้อีกนะครับผมด้านข้างตรงนี้ก็จริงๆแล้วเสื้อตัวนี้ถูกออกแบบมาเป็นซิปซ้ายก็คือซิปเบี่ยงอย่างนี้นะครับแต่ผมเนื่องจากว่าผมเป็นไซส์ใหญ่พิเศษนะครับก็จะเป็นแค่ซิปโดยตรงนะครับผมนะฮะเนื้อคุณภาพหนังก็ใช้ได้นะครับผมจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของตัวนี้เมื่อเวลาเราใส่แล้วปั๊บเนี่ยฮะ ไอตัวนี้ฮะไอตัวนี้เราสามารถดึงออกมาได้เวลาเราขับมอไซค์เนี่ยครับผมปิดได้หรือว่าถ้าไม่ถนัดก็ดึงออกมาหงายได้เหมือนกันด้านในก็จะเย็บอีกชั้นหนึ่งนะครับผมเมื่อใส่แล้วปั๊บ ไอ้ยะนะครับอ๋อเมื่อใส่เสื้อหนังปั๊บเราก็จะกลายเป็น Terminator ทันทีนะฮะ เนี่ยครับผมนะฮะก็ขี่มอไซค์ work แล้วก็ขี่แต่ไม่ควรขี่พวกสกูปปี้ไอแน่นอนนะฮะควรขี่เป็นพวกฮาร์เลย์เดวิสันแทนหรือว่าโชกุนหรือคาวาซากิลักษณะนี้นะครับผมจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบก็คือในส่วนของการเย็บนะฮะก็คล้ายๆคอสเพย์ดีเหมือนกันนะครับใส่ไปเที่ยวหรือว่าใส่ไปเดินงานแต่งหรือว่าใส่ไปงาน heavy metal ผมว่าน่าจะ work เหมือนกันนะครับ ก็จะดูซิป เนี่ยฮะ ตัวนี้ก็จะติดตรงนี้ได้ด้วยอันหนึ่งเนื่องจากว่าผมใส่เสื้อสองชั้นไม่รู้จะรูดได้หรือเปล่า ไม่ได้จะละมั้งกู โอ้ไม่ได้แน่ๆมันอยู่ซิปด้านนี้นะครับเดี๋ยวติดให้ดูอย่างนี้แล้วกันเนี่ยฮะนี่มันลักษณะอย่างนี้ นี่นะครับถ้าสมมติว่ารูดซิปแล้ว เนี่ยฮะ เราแปะนี้ได้นี่นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสินค้าที่น้องเขาตั้งใจทำออกมาเพื่อให้เป็นของขวัญวันเกิดตัวเองนะครับสำหรับเสื้อตัวนี้นะฮะก็ถ้าสนใจก็ติดต่อไปที่ Kentum Studio นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ ข้างล่างคลิปนะครับผม นะฮะสนใจก็สั่งเข้ามาครับ 3,500 บาทนะครับผมไม่ได้สนใจสูญเสียอะไรเลยเนี่ยแต่เห็นว่าเขาตั้งใจทำนะครับผมก็เหมาะคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ที่อย่างนี้ก็เท่แล้ว เนี่ยครับผมจุดดีอีกอย่างหนึ่งของเสื้อตัวนี้ถ้าเกิดสมมุติว่า คุณอยากออกกำลังกายปั๊บอย่างเงี้ยก็สามารถใส่ออกได้ด้วยเพราะมันร้อนนะครับผมโคตรร้อนเลยแล้วเพราะว่ามันหนานะเหมาะโดยส่วนตัวแล้วผมขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยฉะนั้นก็ตัวเนี้ยเหมาะการใส่ขี่มอเตอร์ไซค์คุณจะเฟี้ยวเงาะมากๆเลยนะฮะแต่ว่าอย่าขี่หน้าร้อน <laughs> ร้อนจริงๆนะครับผมนึกบอกไว้ก่อนนะครับผมก็ราคาไม่โหดร้ายมากนักไม่แพงมากนักนะครับแล้วไม่ถูกมากนักนะครับก็ถือว่างาน limited เพราะว่าน้องเขาทำมาแค่ครั้งเดียวนะครับก็นอกจากเสื้อหนังแล้วก็มีเสื้อยืดอีกนะสนใจก็ไปดูกันเอาเองแล้วกันนะครับผมส่วนเดี๋ยวผมจะใส่ไปทำงานพรุ่งนี้ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็รีวิวสั้นๆนะครับผมสำหรับคนที่อยากจะทำงานดีๆออกมานะฮะหรือว่าเป็นงานของตัวเองก็ส่งมาให้ผมได้นะครับแต่ตัวนี้ผมซื้อนะครับ 3,500 บาทครับสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับผมขอบคุณนะครับ